สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องของคนรักมอเตอร์ไซค์ที่เราจะพาทุกคนไปสัมผัสตัวจริง เสียงจริงของรถ2ล้อหลากหลายรุ่นตั้งแต่รถบ้านใช้งานทุกวันไปจนถึงรถสปอร์ตสายแรงวันนี้ ถ้าคุณกำลังมองหารถสปอร์ตขนาดกลางที่หน้าตาหล่อดุดันเสียงเครื่องเร้าใจและยังใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน คลิปนี้ห้ามพลาดเพราะเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถสปอร์ตที่ได้รับความนิยมสูงมากในประเทศไทย นั่นก็คือ Honda CBR650R พร้อมรีวิวแบบละเอียดทุกมุมทั้งดีไซน์สมรรถนะฟีลลิ่งการขี่การใช้งานจริงรวมไปถึงราคาจำหน่ายในไทยว่าคุ้มค่าหรือไม่เหมาะกับใคร และทำไมหลายคนถึงเลือกคันนี้เป็นบิ๊กไบค์คู่ใจ Honda CBR650R เป็นรถสปอร์ตฟูลแฟริ่งในคลาส 650cc ที่ถือว่าอยู่ตรงกลางพอดีไม่เล็กเกินไปและไม่ใหญ่เกินไป เป็นรถที่หลายคนใช้เป็นก้าวแรกจากบิ๊กไบค์คลาสเล็ก หรือบางคนก็ใช้เป็นรถหลักสำหรับขี่ทุกวัน ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูสปอร์ตจัดจ้าน ได้แรงบันดาลใจจากตระกูล CBR รุ่นใหญ่ไม่ว่าจะเป็น CBR 1000RR หรือ CBR 600RR ทำให้หน้าตาของ CBR 650R ดูดุดันโฉบเฉี่ยว และมีความเป็นซูเปอร์สปอร์ตอยู่พอสมควร แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงความเป็นมิตรกับผู้ขี่ในชีวิตประจำวัน ถ้ามองจากด้านหน้าสิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือไฟหน้าแบบเลดคู่ที่ออกแบบให้ดูเรียวคมสายตาดุดันเหมือนนักล่าเสริมด้วยแฟริ่งหน้าที่มีช่องดักลม ช่วยในเรื่องของแอโรไดนามิกและเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ ด้านข้างตัวแฟริ่งมีเส้นสายที่ชัดเจน ดูมีมิติไม่เรียบจนเกินไป และยังช่วยบังลมได้ดีเวลาขี่ด้วยความเร็วสูง ด้านท้ายเป็นทรงสั้นยกสูงไฟท้ายเลดดีไซน์เรียบเท่ให้ความรู้สึกแบบรถสปอร์ตแท้ๆ มองแล้วรู้เลยว่านี่คือ CBR650R ไม่ใช่รถบ้านธรรมดา ตำแหน่งท่านั่งของ Honda CBR650R ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้รถรุ่นนี้แตกต่างจากซูเปอร์สปอร์ตเต็มตัว แฮนด์จับเป็นแบบแฮนด์จับโช้คแต่ไม่ได้ต่ำมากจนต้องก้มโหดเหมือนรถสนาม ท่านั่งจะก้มเล็กน้อยได้ฟีลสปอร์ตแต่ยังไม่เมื่อยเกินไปเบาะนั่งไม่สูงจนเกินไปคนสูงประมาณ 165 เซนติเมตรขึ้นไปสามารถคร่อมได้สบาย เท้าแตะพื้นได้มั่นใจทำให้รถคันนี้เหมาะทั้งกับมือใหม่บิ๊กไบค์และคนที่มีประสบการณ์แล้ว มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้าง Honda CBR650R มาพร้อมเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงขนาด 649 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำให้เอกลักษณ์เสียงเครื่องที่หวาน นุ่มและเร้าใจตามสไตล์ 4 สูบกำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 95 แรงม้า ซึ่งถือว่าเหลือเฟือสำหรับการใช้งานบนถนนทั่วไป อัตราเร่งในช่วงต้นถึงกลางทำได้ดี ขี่ในเมืองไม่อืดแซงรถทำได้มั่นใจ และเมื่อรอบเครื่องไต่ขึ้นสูงเสียงเครื่องจะเริ่มเปลี่ยนเป็นโทนสปอร์ตทำให้การขี่สนุกขึ้นอีกระดับ ฟีลลิ่งของเครื่องยนต์ CBR650R จะไม่ได้กระชากรุนแรงแบบรถซูเปอร์สปอร์ต 600cc แต่จะมาในแนวเนียนลื่นและควบคุมง่ายเหมาะกับการใช้งานจริงขี่ทางไกลก็สบายรอบเครื่องที่ความเร็วประมาณ 120-140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงยังไม่เครียดทำให้เป็นรถที่สามารถพาไปทริปต่างจังหวัดได้แบบไม่เหนื่อยเกินไป ระบบเกียร์ของ Honda CBR650R ให้ความนุ่มเข้าเกียร์ง่ายคลัตช์ไม่หนักมากมือใหม่สามารถใช้งานได้สบายและในรุ่นใหม่ๆยังมีระบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยลดแรงกระชากของเครื่องยนต์เวลาลดเกียร์แรงแรงทำให้รถมีความนิ่งและปลอดภัยมากขึ้น ในเรื่องของช่วงล่างด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับแบบ SFF จากโชวะที่ให้ความมั่นใจทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูง การซับแรงกระแทกทำได้ดีไม่แข็งเกินไปสำหรับถนนเมืองไทย และยังให้ความมั่นคงเวลาขี่เข้าโค้ง ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวปรับ preload ได้รองรับทั้งการขี่คนเดียวและซ้อน 2 หรือบรรทุกสัมภาระ ระบบเบรกถือว่าให้มาค่อนข้างดีด้านหน้าเป็นดิสเบรกคู่พร้อมคาลิเปอร์แบบ radial mount ให้แรงเบรกที่มั่นใจเบรกได้อยู่มือไม่ต้องกำแรงมากก็เอาอยู่ด้านหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยวและแน่นอนว่ามาพร้อมระบบ ABS ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขี่บนถนนลื่นหรือในสถานการณ์ฉุกเฉิน อีกหนึ่งจุดที่หลายคนชอบใน Honda CBR650R คือหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์เกียร์อัตราสิ้นเปลืองระยะทางและไฟเตือนต่างๆ หน้าจออ่านง่ายทั้งกลางวันและกลางคืน ดีไซน์ทันสมัยเข้ากับภาพลักษณ์ของรถ ถ้าพูดถึงการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน หลายคนอาจคิดว่ารถสปอร์ตฟูลแฟริ่งจะใช้งานยาก แต่สำหรับ CBR650R ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถสปอร์ตที่เป็นมิตรกับผู้ขี่มาก ความร้อนจากเครื่องยนต์จัดการได้ดี ไม่ร้อนจนทรมานเวลาเจอรถติดพวงมาลัยเลี้ยวได้พอสมควรทำให้การมุดหรือกลับรถไม่ลำบากเกินไป อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้สำหรับรถ 4 สูบ ถ้าใช้งานทั่วไปจะอยู่ประมาณ 18-22 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสไตล์การขี่ แน่นอนว่าจุดขายสำคัญอีกอย่างคือภาพลักษณ์และอารมณ์ของรถ เวลาเอา CBR650R ออกไปขี่ไม่ว่าจะจอดที่ไหนก็เรียกสายตาได้เสมอด้วยดีไซน์ที่ดูสปอร์ตพรีเมียม ให้ feel รถใหญ่ดูมีราคา และยังเป็น Honda ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานดูแลรักษาง่ายอะไหล่หาไม่ยากศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ มาถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือราคาจำหน่ายในประเทศไทย Honda CBR650R ราคาเปิดตัวในไทยจะอยู่ประมาณ 320,000 ถึง 330,000 บาท ขึ้นอยู่กับปีรุ่นและโปรโมชั่นในช่วงนั้น เมื่อมองจากสิ่งที่ได้ทั้งเครื่องยนต์4สูบดีไซน์ระดับพรีเมียม ช่วงล่าง และเบรกคุณภาพรวมถึงเทคโนโลยี ความปลอดภัยต้องบอกว่าราคานี้ถือว่าสมเหตุสมผล และแข่งขันได้กับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังมองหาบิ๊กไบค์สปอร์ตที่ขี่ได้ทุกวัน ไม่โหดเกินไปแต่ยังให้ความสนุกและอารมณ์สปอร์ตแบบเต็มอิ่ม Honda CBR650R คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมาก มันเหมาะทั้งกับคนที่เพิ่งขยับจากคลาสเล็ก และคนที่อยากได้รถ4สูบไว้ใช้งานจริงไม่ได้เน้นลงสนามอย่างเดียว สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบรถสปอร์ตที่หน้าตาหล่อ เสียงเครื่องเร้าใจขี่สนุกดูแลไม่ยาก และมีความอเนกประสงค์ Honda CBR650R คือรถที่ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ใครที่ชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Two Wheel Base เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า